ใครก็ได้ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณผู้ชมครับคุณเคยไหมติดอยู่ในที่แห่งนี้แล้วก็ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ ผมพยายามวันแล้ววันเล่าที่จะทลายกระจกนี้แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ผมพยายามที่จะส่งเสียงร้องให้เพื่อนที่อยู่ข้างนอกมาช่วยแต่ก็ไม่มีใครสนใจผมเลยครับ วันนี้ผมจึงตัดสินใจ ที่จะ ขุดกำแพงออกไป เดี๋ยวก่อนนะไดโนจะขุดออกไปได้ยังไงกำแพงมันหนาขนาดนี้อะ ไม่รู้ล่ะ ดูนี่ในหีบเก็บของมีแค่มันฝรั่ง ผมกินมันฝรั่งมาสามวันแล้วช่วยด้วยเพื่อน ผมเฝ้ารอวันแล้ววันเล่าแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยผมเลยครับ สงสัยผมจะต้องแห้งเหี่ยวอยู่ที่นี่ตลอดไป <laughs> พูดแล้วมันก็เศร้าอ่ะ ช่วยด้วย ดูสิครับเขาเดินผ่านไป ประตูนี้มันต้องเปิดจากด้านนอกเพื่อน ขอบคุณครับ เพื่อน ขนาดเขาเพิ่งเข้ามาเล่นก็มีคนเปิดประตูให้เขาแล้วดูผมสิครับเพื่อน ผมถอดใจแล้วครับทุกคน คุกที่นี่ จะเป็นที่สุดท้ายที่ผมจะอยู่ และผมคงต้องกลายเป็นผีเฝ้าคุกเพราะว่าผมออกจากที่นี่ไม่ได้ ผมฝากทุกคนดูแลพ่อกับแม่ผมด้วยนะครับ เฮ้ยอยู่ดีๆก็มีคนเปิดประตูให้เรา ขอบคุณนะครับให้ผมตอบแทนบุญคุณคุณนะครับคุณเออ คุณบีหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเหอะ ไปเล่นตรงนู้นไป
คุณบีหนึ่งครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมผมจะช่วยตอบแทนบุญคุณคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตามมา
เฮ้ยทำไมคุณถึงทำตัวมีพิรุธ
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องตามมา
ข้างในนี้มีอะไร
ไม่ต้องตามมา
อยากจะรู้ว่ามีอะไร
บอกแล้วไงไม่ต้องตามมา
เฮ้ยอยู่ดีๆคนคนนั้นก็หายไป อย่าบอกนะว่า นายก็โดนหลอกมาที่นี่เหมือนกัน ที่นี่มันคือคุก ที่หลอกล่อวิญญาณ ที่มาสิงสถิตอยู่ที่นี่ตลอดกาล ไม่ใช่แล้วอย่ามามั่วมันไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยแต่ดูแล้วมันก็เป็นเหมือนคุกที่แบบว่าไม่เหมือนคุกข้างนอกนะทุกคน เหมือนเป็นกำแพงที่แบบว่าหนามากๆเลยมีเสาหลายอันปักอยู่แบบนี้ แล้วคุกแห่งนี้มันขังอะไรอยู่กันแน่เดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะคะทุกคน เหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นเลยโอ้ย
แต่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ที่นี่เนี่ยก็เป็นแมปที่เขาเขียนเอาไว้ว่าเป็นแมปว่าคุกนะทุกคน
ใช่จ้ะที่นี่คือคุกหันษา
และนี่ก็เป็นห้องขังนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเรากำลังสร้างคุกอยู่ใช่ไหม
ใช่พวกเราสร้างมาสิบวันแล้วจ้ะ
แล้วตรงนี้นะคะ ที่นี่ก็จะมีเออสนามกีฬา
เดี๋ยวก่อนนะนั่นแฟนผม
อะไรใครแฟนเธอไดโน
เธอเธอเออไม่น่าเลยเห็นกันอยู่ละลาดไม่น่าเลย
เขาไม่ได้ตายทิพย์ใช่ไหม
ไม่ใช่อะฉันจะล้างแค้นให้เธอเอง
ไม่ต้องห่วง ฉันจะไปล้างแค้นให้เธอเอง
เดี๋ยวก่อนเพื่อนกลับมาก่อนรอฉันด้วยไม่มีใครที่จะมาทำอันตรายแฟนฉันได้อีกต่อไป
เอ๊ะ
เมื่อกี้ศพเธออยู่ตรงนั้นใช่และนี่คือการเกิดใหม่อย่ามายุ่งกับฉัน
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็น
อะใจเย็นอะ
เออผู้หญิงก็แบบนี้แหละเพื่อนทำใจนะแต่ว่าฉันขอโทษนะเมื่อกี้นี้มือฉันลั่นไปเอง
ไม่ใช่แล้วฉันสะดุดก้อนหินล้มต่างหากล่ะเพื่อนนายไม่ต้องร้องหรอก
แต่ว่าฉันฉันฉันเห็นนายแบบนี้แล้วฉันรู้สึกเสียใจเพื่อนไม่เป็นไรนะเพื่อนนะอย่างน้อยวันนี้นายก็มีน้ำปลาคลุกข้าวตื่นได้ละเพื่อนด้วยร้องอยู่นานละ
เฮ้ยพวกนายเป็นอะไรกันไปหมดเอาล่ะทุกคนเรามาสำรวจคุกที่นี่กันต่อดีกว่าในแมปนี้นะก็จะมีโรงอาหารให้เราด้วยนะทุกคนในแบบนี้เลยปิดประตูก่อนแอบเพื่อนตรงนี้ดีฝ่าและที่สำคัญนะทุกคนเราสามารถแปลงร่างเป็นตัวละครต่างๆได้ด้วยนะอย่างเพื่อนๆเห็นไหมแต่ละคนก็มีตัวละครที่แตกต่างกันไปเลยใช่ปะโอ้ยผมชอบตัวนี้มากเลยครับตัวนี้สามารถแปลงเป็นรถแบบเมื่อตะกี้นี้ได้นายนายแปลงร่างให้เราดูหน่อยดิ
อะไรหนูมีอะไรกับพี่เปล่า
เออแปลงร่างหน่อยดิ
อ่ะแปลงแล้ว
ไม่ใช่นี่มันย่อส่วน
ฮะจะให้เล็กกว่านี้อ่ะเล็กพอยัง
ไม่ใช่อยากเห็นนายแปลงร่างเป็นรถอะเพื่อนรถ
เฮ้ยนายนี่เรื่องมากจริงเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ทำไมนายไม่แปลงร่างอะอยากเห็นนะแปลงร่างหน่อย
อ่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวแปลงร่างให้ดูเลยดูนะดูให้ดีนะเด้อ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 
เฮ้ยพวกนายทำอะไรกันไปช่วยกันสร้างบ้านแล้ว
อ่ะแปลงร่างแล้ว
ฉันอยากเห็นรถโอ้ยไม่ใช่คันนี้อยากเห็นคันสีน้ำเงิน
เฮ้ยเรื่องมากจริงเลยนี่แน่
โอ้ยทำไมต้องแกล้งกันด้วยอ่ะ
ก็อยากเห็นรถไม่ใช่เหรอก็แปลงให้ดูแล้ววะ
ไม่ใช่รถคันนี้ อ๋อเราอยากเห็นคันไหนอ่ะ
โอ้ยผู้นายนี่ทะเลาะอะไรกันเสียงดังโวยวายน่ารำคาญ
ไอ้ก็เพื่อนฉันอยากเห็นฉันแปลงร่างฉันก็แปลงร่างให้ดูแล้วมันบอกไม่ใช่คันนี้
หมายถึงคันที่สองอ่ะ
คันสองเหรออ่ะเดี๋ยวดูนะดูนะดูให้ดีนะ วืบเป็นไง คันสองใช่ไหม
ไม่ใช่คันนี้
เนี่ยแหละคันสอง หรือจะดูคันสามสี่ห้าด้วย
ไม่ใช่คันนี้
โอ้ยมันก็มีแค่นี้แหละอยากได้คันไหนก็ไปหาเองเลยเพื่อน
เอาแบบที่สาม
ไม่มีแล้วแบบที่สามอ่ะอยากได้ก็หาตังค์มาเติมน้ำมันให้ฉันเดี๋ยวฉันจะแปลงให้ดู
โอ้ยเพื่อนเพื่อฉันนะ ฉันอยากจะเห็นนายแปลงร่างเป็นรถคันที่มันใหญ่กว่านี้
ไม่เอาแล้วไปเลยไปเลยถ้านายไม่ช่วยสร้างคุกนายก็ออกไปเลย
ไปเลยออกไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิอย่าพึ่งปิดเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนะ
ไม่ฉันไม่เคยมีเพื่อนแบบนี้
เฮ้ยทำไมต้องขังกันไว้ด้วยอ่ะเปิดเถอะฉันสัญญาเลยเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกเธอสร้างคุกเอง
แน่ใจนะแน่ใจอ่ะท่านงั้นเข้ามาเลย อ้า ฉันลืมไป ตัวเขียวๆแบบนี้ไว้ใจไม่ได้
อยากเล่นเกม miniworldcreata ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ คิว อาร์ Code มุมขวานี้เลยนะ เข้าไปติดตาม YouTube ได้ที่นี่เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร miniworldcreata ที่ Facebook miniworldcreata Thailand นะ จริงด้วย miniworldcreata มี TikTok ด้วยนะ ช่องทางนี้เลยจ้า แล้วเจอกันใหม่นะ